วันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน ทีมคุณหมอสัตวแพทย์มีข่าวดีเล็กๆมาฝาก สมาชิกที่รอคอยติดตามอาการของข้าวต้มอยู่นะครับ
ให้น้องยกหน่อย
ให้
ยื่นถ่ายมือไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขอจากเท้าให้เขาหน่อยไม่งั้นเขาไม่
เท้าดูดูหน่อย
เอาไม่อยากให้ใช้ข้อมือเอออ่ะ อ่ะป้อนได้เลยป้อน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 
อ่า
อ๋อเก่งจังเลย
สำหรับอาการทั่วไปของข้าวต้ม ข้าวต้มเนี่ยกินนมกินน้ำได้ ขับถ่ายได้ตามปกติ แต่อุจจาระของน้องเนี่ยยังเหลวหน่อยๆ มีลักษณะเป็นเนื้อครีมเหลวเล็กน้อย เป็นสีเขียวขี้ม้าอ่อน แต่ปัสสาวะของน้องเนี่ยใสสะอาดครับ ส่วนแผลตรงสะดือกับเล็บเนี่ยที่ยังมีหนองอยู่ หมอเขาทำความสะอาดให้น้องทุกวันอย่างใกล้ชิดครับ ที่น่ายิ้มคือน้องเนี่ยมีกำลังขึ้นเยอะเลยครับ พยายามถีบตัวลุกขึ้นยืนเองบ่อยขึ้น คุณหมอและพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็คอยช่วยพยุง จับเท้ายืดเหยียดไปพร้อมๆกัน
เออเก่งลูกเออ นั่นแหละ ไม่งั้นน้องไม่ได้ใช้ข้อ อ่ะอืมเก่งจังลูกสาว เพราะว่าตอนนั้นมันขึ้นแรกมันจะติดเนื้อว่าไง ไม่อยากให้เดี๋ยวกินข้าวแมวลูก
งานงาน
อ่ะ
อ่า
อ่ะชูงวง อ่ะชูงวงอ้าวคนเก่งลูกเออ
อยู่นี่นะครับ
ผลการตรวจเลือดพบว่าค่าไต ค่าตับ และค่ากล้ามเนื้อลดลง ถือว่าน้องเนี่ยดีขึ้นนะครับ ส่วนการวัดค่าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดวันนี้ปกติครับ หมอยังคงให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำอย่างต่อเนื่อง
พ่อกำลังหาผ้าพยุงเองอยู่เนี่ย
นอกจากนี้ยังมีการกายภาพบำบัดใช้ทั้งเครื่องอัลตราซาวด์ การยืดเหยียดข้อต่อ และแสงเลเซอร์ช่วยในการรักษา จนตอนนี้ขาหน้าของข้าวต้มเริ่มคลายตัว และน้องเนี่ยสามารถจิกเท้าก้าวเดินได้มากขึ้นแล้วด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออเออเออ
เออใครหิวข้าวยังข้าวมาแล้วนะคะ มื้อเย็นอะไรเนี่ยโอ๊ย
ใจเย็นใจเย็น
ถึงอาการโดยรวมของน้องจะดีขึ้น แต่ข้าวต้มก็ยังมีทีมคุณหมอและเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดในทุกๆเวลานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ สู้ๆนะข้าวต้ม ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ข้าวต้มอยู่นะ